ได้ไหม
Can I call you mine ใช่ปะ
ใช่ไหม ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้ง 3 คนจะเต้นพร้อมกันนะฮะไม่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 เต้นเนาะชอบฉันก็พูดมามาทำไมพีพีเต้นได้อ่ะหรอ ไม่คุณมาแล้วกล้องเยอะแยะ ใช้โอกาสนี้คุณเอาไม้ไป
แหมเขาไม่ได้จ้างมาร้องเพลง
มาเก็บค่าลิขสิทธิ์เขา
รอเล่นรอเล่น
เฮ้ยนิสัยไม่เป็นไรเพลงพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง ชอบฉันก็พูดมา เสียเวลาจีบว่ามา เพราะว่าฉันรีบ อะไรจะรักไม่รักจะรักไม่รักแค่พูดให้ชัดไม่กันเราสัญญาคิสคิสคาปูชิโน่แต่เดี๋ยวจะโดนค่าลิขสิทธิ์จริงแล้ว
คนละเพลงฮะ และขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 3 ท่านด้วยครับ
ได้ไหม
Can I call you mine ใช่ปะ
ใช่ไหม ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้ง 3 คนจะเต้นพร้อมกันนะฮะไม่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 เต้นเนาะชอบฉันก็พูดมามาทำไมพีพีเต้นได้อ่ะหรอ ไม่คุณมาแล้วกล้องเยอะแยะ ใช้โอกาสนี้คุณเอาไม้ไป
แหมเขาไม่ได้จ้างมาร้องเพลง